สัปดาห์นี้นั้นทางรัฐบาลเองได้มีการเรียกประชุมด่วนนะครับเพื่อเตรียมหามาตรการมาช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ภาครัฐนั้นได้ช่วยตรึงราคาน้ำมันดีเซลทั้งลดภาษีน้ำมันดีเซลชั่วคราวด้วย ช่วยกลุ่มรถบรรทุกมาพยุงราคาสินค้าอีกทีหนึ่งพอทีนี้เบนซินแพงครับ พี่น้องชาววินมอเตอร์ไซค์คนใช้รถเล็กที่เติมเบนซินมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆตัวเล็กๆเนี่ยรัฐบาลเองเขาก็ออกมาตรการมาหลายอย่างเท่าที่จะทำได้นะครับที่เราบ่นกันว่าเรื่องน้ำมันแพงเนี่ยมีสิทธิ์จะบ่นไหมแน่นอนครับมีสิทธิ์บ่นคนใช้เบนซินคนใช้ดีเซลตอนนี้เข้าใจหัวอกกันดีแต่ประเด็นที่เราไม่ค่อยคิดถึงกันก็คือ น้ำมันในโลกเวลานี้มันมีน้อยลงผลิตน้อยลงที่ผ่านมาเราคุยเฉพาะแค่มิติของราคาทุกคนก็เสนอว่าลดราคาลดภาษีบ้างอยากให้ราคาน้ำมันมันถูกแล้วก็ถูกใจเราแต่มันถูกต้องมันสอดคล้องกับความเป็นจริงในโลกใบนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับดังนั้นการปรับวิถีชีวิตใหม่ในวิกฤตน้ำมันแพงคือทางออกหนึ่งที่เราพอที่จะทำกันเองได้ทั่วโลกเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤตตอนนี้คุณผู้ชมจากโควิด -19 ทำให้รายได้ของรัฐน้อยลงเงินเยียวยาที่จะมาช่วยก็น้อยลงตามไปด้วยจำเป็นต้องไปกู้มาช่วยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแหม่โควิดกำลังจะซาครับสงครามรัสเซียยูเครนตามมาจนเกิดวิกฤตน้ำมันแพงมาซ้ำเติมเกิดสงครามการค้าตามมามีการคว่ำบาตร กันระหว่างหลายประเทศมีคนออกมาบอกครับว่าสมัยเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นน้ำมันก็แพงเหมือนตอนนี้แหละแต่ราคาข้าวของไม่แพงเหมือนตอนนี้นะ ก็ต้องบอกครับว่ายุคนั้น ไม่มีโควิด -19 ยุคนั้นคนไทยยังทำมาหากินได้รายได้จากการท่องเที่ยว แล้วก็ไม่มีสงครามครับไม่มีมหาอำนาจมาตั้งแง่เล่นกลเกมการค้าเหมือนปัจจุบันนี้มาตรการอนาคตไม่ใช่ว่าเราไม่มีครับเรามีโมเดลเศรษฐกิจที่ลดการพึ่งพาน้ำมันใช้พลังงานหมุนเวียนรักสิ่งแวดล้อม โดยใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มีค่านั้นเอามาติดจรวดด้วยอินเทอร์เน็ตที่เขาเรียกว่าโมเดลเศรษฐกิจแบบ BCG ตัวนี้เรากำลังเดินหน้าทำอยู่ โซล่าฟาร์มลอยน้ำขนาดใหญ่พลังงานแสงอาทิตย์ที่อุบลราชธานีก็ มีการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าลดภาษีนำเข้าไปแล้ว 40% นะฮะทำให้ราคารถไฟฟ้านั้นถูกลงคนทั่วไปนั้นจับต้องได้มีลดภาษีสรรพสามิตให้อีกจาก 8% เหลือ 2% พี่วินหลายคนหลายคันตอนนี้ครับเขาเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแทนมอเตอร์ไซค์ที่เติมน้ำมันแล้วบอกว่าปัญหาน้ำมันแพงไม่ใช่ปัญหาของเขาอีกต่อไปนี่คือการวางอนาคตที่เราไปไกลกว่าหลายชาติที่สำคัญที่สุดความหวังที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ ไม่ได้อยู่ที่มาตรการที่ออกมาครับอยู่ที่ความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนไทยทุกคนนะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับพอน้ำมันแพง ข่าวออกมาก็มักจะมีข้อมูลมีข่าวกระจายไปทั่วในทำนองว่ารู้ไหมไทยเรามีแท่นขุดเจาะน้ำมันมีก๊าซธรรมชาติเยอะเลยนะ ผลิตน้ำมันเนี่ยติดอันดับโลกเลย แถมยังมีเหลือใช้ขนาดที่จะต้องเผาทิ้งไปอีก แล้วทำไมคนไทยเวลานี้ยังใช้น้ำมันแพง เงินไปเข้ากระเป๋าใครหรือเปล่า ข้อมูลทำนองนี้ครับระบาดในโลกโซเชียลแต่ถ้าใครที่ติดตามข่าวก็จะรู้ว่าชุดข้อมูลแบบนี้ถูกผลิตซ้ำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์สมัยนู้นก็เคยเจอกับข่าวแบบนี้รัฐบาลคสช.พอมาบริหารประเทศก็ต้องมาชี้แจงกับข่าวนี้มารัฐบาลชุดนี้เวลาเดียวกันนะครับก็ต้องมาเจอกับข้อมูลชุดเดิมที่เอามาหลอนกันอีกวันนี้มีคำอธิบายจากส่วนที่เกี่ยวข้องมาฝากเพื่อย้ำเตือนด้วยครับว่าข่าวนั้น เป็นข่าวปลอม